สุดอบอุ่น ฌอร์ณโพสต์ซึ้งถึงแฟนสาวในวันเกิดแถมเปรียบหวานใจดั่งเพชรที่ส่องสกาว ก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกมาฟาดคนที่ติติงรูปลักษณ์ภายนอกในเชิงบูลลี่แฟนสาวไปหมาดๆสำหรับพระเอกหนุ่มมาดนิ่งฌอร์ณ จินดาโชติหลังจากที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจอยู่กับดีไซเนอร์สาวและผู้ก่อตั้งแบรนด์ พิพัชราอย่างเพชรพิพัชราแก้วจินดาไปได้ไม่นาน ซึ่งคู่นี้แม้ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกหวือหวา แต่ทว่าก็อัปเดตความหวานและไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน ให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของสาวเพชร ฌอร์ณก็ได้โพสต์ภาพคู่ร่วมเฟรมกับแฟนสาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความอวยพรสุดหวานซึ้งอบอุ่นถึงหวานใจว่า 21 December 2020 เพชรที่ส่องสกาวคือเพชรที่ผ่านประสบการณ์และการเรียนรู้มาอย่างยาวนาน ผ่านการเจียระไนจากช่างที่หวังดีและละเอียดละออ ผ่านและอดทนต่อองศาที่เย็นและร้อนมามาก เพชรน้ำดีนั้นหายากและต้องรอเวลาที่เหมาะ จนกว่าจะได้เห็นและเจอแล้วถึงเวลาอันสมควร เพชรเม็ดนั้นจะสวยงามและแข็งแรงซึ่งยากเกินกว่าใครจะทำลายได้ เพชรเม็ดนั้นคือหนูเพชรในวันนี้ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัว มีวุฒิภาวะและเจตนาที่ดี มีความเข้าอกเข้าใจและเห็นใจผู้อื่น พร้อมที่จะส่องสกาวและแข็งแรงในทุกช่วงเวลา พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะเพชร เป็นอย่างที่อยากเป็น ทำอย่างที่อยากทำ มีเจตนาที่ดีแล้วทำต่อไป และไม่ว่าจะอย่างไรพี่จะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีและเคียงข้างเราในทุกช่วงเวลานะ พี่ดีใจและภูมิใจมากที่เราเป็นแบบนี้นะหนูเพชรจากพี่ฌอร์ณ ปล.ผมขอฝากช่วยสนับสนุนแบรนด์ @พิพัชราของเพชรที่เขาตั้งใจไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม รูปนี้หลังจากที่พี่ช่วยถ่ายโฆษณากระเป๋าเราเสร็จ เราคุยกันอยู่นานและจบประโยคที่ว่า เชื่อไหมกระเป๋าเพชรจะดังไปไกลถึงต่างแดนและพี่จะอยู่รอดูวันนั้น เพราะพี่อยากเห็นมันเร็วๆแล้ว Shine bright like a diamond